เอ๊ะอะไรอยู่นี่อยู่โต๊ะ เห็นไหม เพื่อนเล่นไหน เออมา เอ๊ะเล็กๆอยู่นะ ขาวเลยขาว ขาวเลย
ไม่พอใจนะคะ <laughs> ไม่เอาแล้ว
ขาวเลยขาว ขาวมาพ่อลูกเร็วมาเร็วเร็วขาวเลยขาว ขาวขาวเร็วขาวเร็ว ขาว
ไม่เมย
ขาว
<laughs> ไม่เมย
ขาวมานี่ขาวมานี่มาขาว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 หาพ่อแล้วขาวนี่นะขาว ไอ้อยู่ข้างหลังนี่อยู่ ขาวนี่ด้วย ขาว ดูไล่เขาไปไม่ให้เขามา
ดูแม่เหมยนะคะแม่เหมยนะแม่เหมยทำไงคะ
อะไรอยู่นี่อยู่ ใครอยู่นี่อยู่
ถามว่า
ใครอยู่ข้างหลังนี่ ใครนี่ ใครดันอยู่ข้างหลังนี่อยู่ใครนี่ โอ้ ใบบุญ
ขามาทางนี้เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
พ่อมองไม่เห็นเลยไหมวะ มันรู้มันอยากเล่นกับพ่อไหมมันชนพ่อตั้งนานเลยไหมโอ้โอ้โกรธใส่พ่อ เห็นพ่อจะไปเล่นกับขาวโกรธเลย ตัวเล็กตัวเร็วเฮ้ยตัวเล็กๆ กินนมกับแม่เหมยก่อนนะ แย่งแม่เหมยกินนมก่อนดีไหม ขาวขาวมานี่ขาว ขาว ขาวมานี่ นี่ขาวนี่เล่นกับพ่อนี่ ขาวขาวมานี่ขาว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 
มาแล้วข้างล่าง
โอ้มาสุดในเกิด รัวจะปวด โอ้ ไอ้พูด จะมาทำอะไรแบบนี้วะ มันโกรธมาจากไหน โกรธมาจากไหนสุดแรงเลยวะ โกรธมาจากไหนแรงจังวะ
นี่นี่แหละนี่แหละนี่แหละ เห็นไหมไม่เล่นกับหนู
เอาไม่อยู่เลยเอาไม่อยู่เลย
โอ้ยขึ้นเหยียบสองขาเลย ขาพอหักแล้วนั่นไม่พ้น
โกรธ ดูขาหน้านะดูขาเรา โอ้ โหโกรธแรงทำอะไรไม่ถูกโกรธแรง
นู่น
โอ้ดูขาหน้าขาหลังเลยเว้ยโอ้โกรธอย่างแรง ไปทำอะไรใครไปทำอะไรเอ้า
อู้
ใครไปทำอะไรมันโกรธแรงอย่างวะ หยุด ใครไปทำอะไรมันนี่ ใครไปทำอะไรมันโกรธแรงนี่
ดู
ฮะแม่มวยไปด่ามันบอกใครไปทำอะไรมันเนี่ยดูสิดู
โอ้ แม่เหมยไม่ให้ขาวมาใกล้เลยแม่เหมยนี่
ดู โอ้โกรธมันจะเล่นกับเขา
ไล่ขาว
โอ้
แม่ก็ช่วยไล่ได้แม่เหมยก็ช่วยไล่น้องใบบุญนะช่วยไล่น้องขาวได้ ดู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 
ใครไปทำอะไรมันนี่ฮะ ใครไปทำอะไรมันนี่โอ้ ตั้งรักไม่ทันเลยใครไปทำอะไรลูกสาวพ่อนี่
ทั้งเตะทั้งต่อยเลย
ดูสิ โอ้ ใครไปทำอะไรมันเนี่ยโอ้ หยุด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  หยุดใครไปทำอะไรมันเนี่ย โอ้โกรธโกรธอะไรลูก ลูกสาวพ่อโกรธอะไรลูก คุยกันก่อนคุยกันก่อนคุยกันก่อนคุยก่อนไม่คุย ไม่คุยไม่ยอมคุย ไม่คุยเลยวันนี้ไม่คุย ดูสิโกรธแรงดูสิ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับนี่คืออาการโกรธของน้องใบบุญครับ ทั้งขาหน้าขาหลังครับ โกรธมาก
เร็วเร็วจนทำไม่ถูกแล้ว
เร็วจนทำอะไรไม่ถูกครับ โอ้ใครไปว่าอะไรลูกสาวพ่อ โอ้ใครไปว่าอะไรมันนี่ ฮะ โอ้ใครไปว่าอะไรมันตัวเล็กๆนี่ ยังไปว่าอะไรมันเลยนะเนี่ย โอ้ โอ้ โอ้ดูของงอนดูของงอนนั่ง
เตะ
โอ้
นั่งนู้นครับ
ใครไปว่าอะไรลูกสาวพ่อนี่ไหม
นั่นน่ะอยู่นั่นเลย
ใครไปว่าอะไรมันเนี่ยคนนี้นี่
กลาด
โอ้โอ้ โอ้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 โกรธแรงโอ้ โอ้ โกรธแรง อะไรเล่นกับพ่อหลายวันโกรธแรง โอ้
เอาจัดหนักเลยนะคะ
โอ้ โกรธที่พ่อเรียกขาวโอ้ โกรธ เล่นกับพ่อแล้วพ่อไม่ยอมเล่นด้วยโกรธเลย ดูสิโอ้เอาให้สะใจ ดูกระทำขาเยอะเย้ยด้วย ดูหน้าตากันรู้ ดูดิ ดูกับทิ้งตัวเลย
ระวังระวังข้างหลัง
เขาโกรธแรงเลยนี่
ข้างหลัง
คือทิ้งตัวเขาเขาโกรธอย่างสุดแรงเขาเลย เมื่อวานก็ไม่ยอมเล่นกับหนู หลายวันแล้ว วันนี้ยังมาเรียกขาวอีก ไม่ได้เขาบอก ดูสิงอนอย่างแรงโอ้ใครไปว่าอะไรลูกสาวพ่อโอ้โอ้โอ้มาเดี๋ยวพ่อจะโอ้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 ยใครไปว่าอะไรมันไหมโอ้ ใครไปว่าอะไรมันมาใครไปว่าอะไรมันในคนนี้
ไม่ได้ไม่เอา
โอ้ไม่เอาเลยโอ้ โอ้โอ้โอ้ลูกสาวพ่อ ใครไปว่าอะไรลูกสาวพ่อนี่ พ่อหยอกเล่นเฉยๆดูสิไม่ยอมไม่ยอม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 หายซะหายซะหายซะหายแล้วหายแล้วหายโกรธแล้วหายโกรธแล้วโอ้ โอ้โอ้ลูกสาวพ่อใครจะไปว่าอะไรลูกสาวพ่อขนาดนี้นะวะใครจะมาเล่นกับมันเนาะ รักแล้วรักแล้ว โอ้หอมก่อนหอมก่อนหอมก่อน รักแล้วคนนี้นะ
ดูตา
โอ้ลูกสาวพ่อ ลูกสาวพ่อจี้นี่ ไม่หายโกรธแล้ววันนี้ไม่หายง่ายหรอกดูท่าก็รู้วันนี้ไม่ยอมหายโกรธ วันนี้ยังไงก็ไม่หายวันนี้ ไม่หายโกรธง่ายวันนี้รู้ดูอาการก็รู้ โกรธแรง โกรธแรง โอ้ ใครไปว่าอะไรลูกสาวพ่อ โอ้ ใครไปว่าอะไรลูกสาวพ่อ โอ้ โอ้หอมแก้มพ่อ
จุ๊บจุ๊บแก้มหน่อยจุ๊บจุ๊บแล้วจุ๊บจุ๊บพ่อแล้ว
โอ้รักพ่อ โอ้ โอ้หอมแก้มพ่อซะหอมซะหอมซะโอ้รักพ่อแรงโอ้ ใครไปว่าอะไรมันเนาะ พ่อยังเล็กเนาะ โอ้มาให้นั่งตักมาให้นั่งตักมา ให้นั่งตักโอ้อยากนั่งตักพ่อโอ้โอ้อย่างนี้ด้วยโอ้เอาทำให้สุดให้ถูกใจเลยไปโอ้โอ้ถูกใจแล้ว โอ้ คนนี้มันชอบแบบนี้นี่ คนเล็กพ่อเนี่ยมันอยากให้พ่อ อ๋อยอยากให้พ่อเอาใจคนนี้นี่โอ้ พ่อไปแกล้งมันเนาะ ไม่เล่นกับมันแล้วยังไปเรียกขาวมาอีกอ่ะ โอ้โอ้โอ้ถูกใจแล้วโอ้โอ้โอ้ใครไปว่าอะไรลูกสาวพ่อเนี่ยไหมโอ้ย หอมหอม ลูกสาวพ่อเล็กๆนี่ใครไปว่าอะไรตัวเล็กๆนี่เนาะ คนนี้นี่ โอ้อยากเล่นกับพ่อ อยากเล่นกับพ่อแรง โอ้อยากขี่หลังพ่อด้วยขี่ซะให้ขี่มาให้ขี่มาไม่ขี่หลังให้ขี่หลัง อันนี้เขาไม่เรียกขี่หลัง
<laughs> ทางโน้นเอาหัว ดู เอาจริงเอาจังแล้วไม่ไหวแล้
โอ้ลูกสาวพ่อเลยไหม
ว
โอ้ โห เจ๊เหมยช่วยเจ๊เหมยเจ๊เหมยช่วยวะ เจ๊เหมยบอกว่าเดี๋ยวถอยเตะเลย
นี่นี่ เจ็บมือเลยขาเนี่ยขาเนี่ย
เจ๊เหมยไม่ได้เจ๊เหมยไม่ได้เจ๊เหมยไม่ได้ รอดมาตอนนี้แล้ว
โลดไปแล้ว
โอ้โห เตะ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 เจ๊เหมยช่วยเตะเตะด้วยเจ๊เหมยเตะด้วย เจ๊เหมยว่าไม่ได้ไม่เล่นด้วยแล้ว เจ๊เหมยจะเล่นด้วย นี่ครับสวัสดีครับสวัสดี FC ท่านครับสำหรับโครงการที่เรา จะจัดทำขึ้นในกี่วันข้างหน้านี้ ตอนนี้เรากำลังระดมทุนครับเพราะว่าลงมติแล้วมี FC หลายท่าน เห็นดีเห็นชอบด้วยแล้วก็สนับสนุน ทางด้านทุนทรัพย์มาหลายท่าน ที่แจ้งความประสงค์เข้ามาว่าอยากจะร่วม สะพานบุญกับผมด้วย ผมก็เลย ลงมติแล้วนะครับว่าจะ เริ่มระดมทุนรวบรวมทุนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยครับ แล้วก็ถ้าวันนี้จนถึงวันที่1ได้เท่าไหร่ผมก็จะเริ่มสั่งของลงที่นู่นเลยนะครับ ทั้งเหล็กทั้งสังกะสีทั้งเสา น่าจะเริ่มลงประมาณวันที่ ก่อนวันที่1นะครับถ้าเกิดได้ทุนเร็วก็จะลงเร็วนะครับฝากแชร์ฝากติดตาม <laughs> ฝาก กดไลค์กดแชร์ฝากให้กำลังใจด้วยนะครับเพื่อโครงการดีๆสร้างร่มให้น้องอยู่นะครับเป็นโครงการอีกโครงการหนึ่ง ที่สร้างร่มให้ลูกชายคนโตของเจ๊เหมยนะครับ เพื่อได้อยู่ได้อาศัยนะครับ
พี่ตีเล็กนะคะ
ชื่อว่าพลายตีเล็กถ้า FC ท่านใดอยากร่วมสะพานบุญกับเรา อยากจะร่วมสร้างร่มให้น้อง มีที่หลบแดดหลบฝนก็ ยินดีต้อนรับนะครับ ติดต่อสอบถามมาผมได้ทักไลน์เข้ามาเลยนะครับ หลายท่านรู้จักเบอร์ไลน์ของผมอยู่แล้ว วันนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามสนับสนุนช่องของเราได้ที่ ช่อง YouTube PlaiMam Channel หรือศูนย์ช้างสะพานบุญ ทักไลน์เข้ามาเรื่องที่จะสร้างโรงช้างให้พลายตีเล็กลูกชายคนโต ของเจ๊เหมยหรือพี่ชายของเด็กซนคนนี้นี่เองครับเด็กดื้อใบบุญครับ เราจะเริ่มสร้างให้เร็วที่สุดถ้าเราระดมทุนได้เร็วเราก็จะสร้างเร็วครับเดี๋ยวผมรอเพราะวันนี้มีคนช่วยมาบางส่วนแล้วนะครับถึงแม้จะไม่ค่อยมากเท่าไหร่ก็ต้องรอดูหลายๆท่านนะครับ วันนี้ผมขอขอบคุณมากๆครับ ขอให้ FC ท่านมีความสุขมากโอ้ยกัดตูดพ่อยังไงนี่ สวัสดีครับ ไปบุญ